สวัสดีตอนเช้าจากหาดจอมเทียนพัทยานะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานMusic Yacht Creative Space นะคะ งาน กิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์ด้านดนตรีโครงการนะกิจกรรมนันทนาการเพื่อเยาวชนประจำปี 2567นะเป็นงาน Music Creative Space นั่นเองของเมืองพัทยาเราจัดนะคะ เจ้าหน้าที่เขากำลังจะจัดต้นไม้สวยๆอยู่ สวยๆเนาะบรรยากาศเนาะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีดี เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่า นะคะช่วงเช้าๆแบบนี้ ตอนแรกว่าจะไปซื้อน้ำก่อน เช้าๆอากาศดีนะคะทุกคน ช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ อากาศดีดีค่ะ คนเขาก็มา พักผ่อน วันนี้รู้สึกปวดหลังนั่งนานไปเมื่อกี้นี้ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะเช้าๆนะคะ ที่หาดจอมเทียนก็จัดงานกันนะคะ วันนี้ก็จัดงาน ตั้งแต่วันที่ จริงๆแล้วมันมีตั้งแต่วันที่ 16 17 18 นะคะ 19 20 21 22 วันนี้ 21 22ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะจนถึงวันที่โน่นละ26 นะคะก็จะเป็นงาน Music Creative Yacht Club นะคะเกี่ยวกับพวกนี้แหละ งานดนตรี สบายๆนะในเขตพื้นที่พัทยานะก็เอาบรรยากาศมาฝาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้วยกันนะคะสวยๆดีกว่าเนาะ นะคะผู้คนก็ออกมาเดินนะคะอย่างที่เห็นเลย เช้าๆแบบนี้คนออกมานอนเล่นชายหาดกันเยอะนะคะเต็มไปหมดค่ะทุกคน กับอากาศดีๆพลังงานบวกๆวันนี้หญิงก็จะมานั่งเล่นชายหาดเหมือนกันแต่จะไปนอนเตียงยาวๆนะตรงฝั่งโน้นนะ ใกล้ๆซอย10ตรงโน้น เพราะว่าเงียบดีค่ะฝั่ง บรรยากาศสวยๆในช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ ใครอยู่เมืองหนาวคิดถึงประเทศไทยบ้างนะคะช่วงนี้อากาศที่เมืองไทยเย็นสบายนะคะวันนี้ที่พัทยาประมาณ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะคะเมื่อคืนนี้อยู่ที่ 19 องศาเซลเซียสค่ะ ทั่วทุกพื้นที่นะคะในภาคอีสานช่วงนี้ก็อากาศนะคะอุณหภูมิ ก็กำลังลดอยู่นะคะอยู่ที่ประมาณ 17 ถึง 20 องศาเซลเซียสค่ะ รวมถึงบึงกาฬนะคะบ้าน ของแม่หญิงนะคะน้องชายก็บอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 17 องศาเซลเซียสนะคะในช่วงกลางดึกก็ประมาณ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะวันนี้ก็ มาทักทายเพื่อนๆนะคะวันศุกร์ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะในเขตพื้นที่ของพัทยาช่วงนี้ก็มีการจัดงานต่างๆนะ มากมายไม่ว่าจะเป็นงานคริสต์มาสแล้วก็ หลายๆงานค่ะอย่างเช่นพื้นที่ในเขตบริเวณหาดจอมเทียนพัทยาช่วงนี้เขาก็จะจัดงาน Music Yacht Club อะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นดนตรีพื้นบ้าน ดนตรีนักเรียนมาแสดงพร้อม การแสดงต่างๆนะคะจนถึงนั่นแหละตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 เลยนะคะ แล้วก็จะมีหลายๆงานในเขตพื้นที่บริเวณหาดจอมเทียนยังไงเพื่อนๆก็ลองติดตาม หญิงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เพจของพัทยาด้วยนะคะช่วงเช้าๆแบบนี้อากาศดีๆค่ะหญิงก็นำพลังงานบวกๆมาฝากทุกคนนะคะในเขตพื้นที่ของพัทยาอากาศดีมากๆนะคะแล้วก็ โดยส่วนตัวหญิงอยู่บริเวณหาดจอมเทียนพัทยาก็จะอากาศดีอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็อยากมา ทักทายเพื่อนๆนะคะพร้อมกับส่งพลังงานบวกๆนะคะไปให้ทุกคนนะคะใครที่ทำคลิปอยู่นะคะ การเปิดค่าการมองเห็นลงบ่อยๆก็น่าจะดีขึ้นนะคะส่วนตัวของหญิงก็ ทำคลิปลงไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนะก็ขอบคุณที่ติดตามนะก็ไม่มีอะไรก็เป็นคลิปทั่วไปชีวิตประจำวันของหญิงนี่แหละค่ะก็ไปเที่ยวกับบรรยากาศสวยๆบริเวณหาดจอมเทียนพัทยาหรือเขตพื้นที่ต่างๆที่หญิงไปหญิงก็จะทำวิดีโอให้ดูนะคะเป็นวิดีโอยาวด้วยแล้วก็เป็นวิดีโอสั้นด้วยส่วนไลฟ์สด ก็จะไลฟ์ทุกวันนะคะในช่วงนี้จนกว่าเราจะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะเพื่อสะสมนาทีนะก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็สุขภาพแข็งแรงละกันนะคะแล้วก็มีความสุขนะในทุกๆวันนะคะตัวหญิงก็ปรารถนาเป็นอย่างยิ่งนะคะในช่วงเทศกาลนี้นะคะ ให้เพื่อนๆมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาตัวหญิงก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานดีๆนะคะแล้วก็จะดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะกับวิดีโอสวยๆภายในเขตบริเวณหาดจอมเทียนพัทยาของเรานี่แหละค่ะนะคะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะกับวิดีโอสวยๆนะคะ คอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเวลาว่างเราค่อย คุยกันนะคะบรรยากาศสวยๆบริเวณหาดจอมเทียนพัทยาเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวพัทยาก็ inbox มาทักทายได้นะคะ อาจจะไปเที่ยวไหนถ้าเกิดว่าหญิงมีข้อมูลการท่องเที่ยวต่างๆนะคะให้เพื่อนๆได้หญิงก็จะให้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ